สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำปี 2565 นั่นเองนะคะชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ มาดูกันนะชาวราศีมิถุนทั้งหลาย ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกนะคะแม่หมอก็จะจับแล้วก็จะบอก โดยรวมเลยว่าปีนี้คุณจะเป็นอย่างไรนะไพ่ใบแรก เดี๋ยวจะเริ่มจับคือต้องยกไพ่มาให้ดูไงเพราะกองตรงหน้าเนี่ยแม่หมอก้อยก็ไม่ถนัดแล้วก็คุณก็จะไม่เห็นคุณจะไม่เห็นนะคะ ไม่ชอบตั้งกล้องแล้วลงอย่างเงี้ยมันไม่เห็นใบหน้าแม่หมอเดี๋ยวจะไม่รู้กันว่าหน้าตาเป็นยังไง <laughs> มาดูไพ่ใบแรกนะคะว่าจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกนี่คือการสรุปโดยรวมเลยนะสรุปเลย <laughs> สรุปว่าปีนี้คุณจะเป็นยังไงนะแต่คุณต้องดูต่อให้จบนะไม่ใช่สรุปแล้วดีใจแล้วปิดแล้วไม่ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ช่วยดูแม่หมอให้จบด้วยเพราะนอกจากจะสรุปมันยังมีอะไรปลีกย่อยอยู่ในนั้นนะเดือนไหนเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะอ่ะใบสรุปก็คือว่า นี่ success ค่ะ ใบแรกเลยของชาวราศีมิถุนค่ะชงไม่ชงแม่ไม่รู้แหละแต่แม่รู้ว่าได้ใบ success นั่นคือการประสบความสำเร็จนะคะชาวราศีมิถุนคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะแต่คุณจะยังคงเหมือนมืดๆอยู่ในช่วงต้นปีนะมกรากุมภาพอเริ่มเดือนมีนาคุณจะเห็นความสว่างในชีวิตคุณแล้วนะคะอย่างเช่นคุณจะรอดจากโควิดคุณจะรอดจากการตกงานคุณจะรอดจากการไม่มีเงินนะคุณจะหลุดพ้นจากอะไรหลายๆอย่างนะแถมพอปลายปีคุณมีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้อีกด้วยนะคะ นี่คือภาพรวมเลยสรุปเลยว่าปีนี้ของชาวมิถุน ใช่ไหมปีนี้ของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างนี้ มาดูรายละเอียดปลีกย่อยค่ะเรื่องการงานนะคะคนที่ว่างงานในเมื่อเปิดไพ่ได้ใบแรกคือ success คุณมีโอกาสได้งานแน่นอนนะคะคนที่อยากย้ายงานก็ได้ค่ะได้อยากได้งานได้อยากได้งานที่ดีกว่าเดิมเงินเดือนเยอะกว่าเดิมมีโอกาสนะคะมีโอกาสได้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของการงานสำหรับคนที่นักธุรกิจ ต่างๆหรือการลงทุนอยากลงทุนหรือค้าขายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ค่ะสำหรับ ช้ำอย่างเงี้ยช้ำเนี้ย สาวใต้ช้ำอีกแล้วพูดเร็วนะคะ ปีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ คือคุณเนี่ยสามารถทำงานได้2ทาง แน่นอนเลยคุณจะไม่ทำงานทางเดียว สมมุติคุณทำงานออฟฟิศข้าราชการหรืออะไรสักอย่าง คุณจะมีงานเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง อย่างเช่นคุณขายต้นไม้ คุณเป็นข้าราชการอยู่คุณเสริมอาชีพด้วยการขายต้นไม้ คุณเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ คุณเสริมอาชีพด้วยการขายออนไลน์ อะไรแบบนี้ค่ะ ปีนี้เป็นปีของการที่คุณสามารถทำงานได้ใน2รูปแบบ และก็ออกมาได้สมบูรณ์แบบนะ ออกมาได้ดีเลยทีเดียว เหมือนเป็นปูพื้นฐานให้คุณได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใครที่ทำแบบนี้อยู่แล้วนะ ชาวราศีมิถุนคนไหนที่ทำแบบที่แม่หมอก้อยว่าแล้วปีนี้ก็จะเป็นอะไรที่คุณเนี่ยลูกค้าดีลูกค้าเยอะเฮงเฮงปังปังนะคะ สมบูรณ์เลยทีเดียว สมบูรณ์ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ แต่ ข้อเสียอย่างเดียวคือค่าใช้จ่ายเยอะ นั่นแหละ ซ้ายขวาเงินเข้าเงินเข้าแต่ค่าใช้จ่ายเยอะ ต้องยอมรับมัน <laughs> ต่อไปเรื่องของ ดวงของโชคลาภนะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ <laughs> โชคลาภนี่จะตอบยังไงดีเนาะ ไพ่ใบนี้ค่ะ โชคลาภมีนะคะ มีแล้วก็หายไป ได้มาแล้วก็อันตรธานหายไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของการแบบ มันเป็น leadership ก็จริงแหละ แต่เป็นไพ่ของ การใช้จ่ายอีกด้วย ได้เงินมาก็จริง แต่ก็ใช้จ่ายออกไปเยอะเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นได้มาก้อนหนึ่ง ได้มาก้อนหนึ่งก็ไปเลย อันตรธานหายไปในพริบตาเลย <laughs> ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยค่ะ คุณได้สมมุติว่าคุณได้มา 10,000 วันนี้พรุ่งนี้ไปเลย <laughs> หายหมด <laughs> หายหมดเลยค่ะ หายแบบคุณเอาไปใช้อ่ะ ไม่รู้ใช้หนี้หรือใช้อะไรของคุณนะคะ ไม่เหลือ นะ เพราะฉะนั้นก็ดีกว่าไม่มีเนาะ โชคลาภ <laughs> นะคะ โอเค ต่อไปดวงศัตรูค่ะ ดวงในเรื่องของศัตรู ได้ไพ่ใบศัตรูจริงๆนะ พอบอกว่าดวงศัตรูได้ไพ่ใบศัตรู ก็ปีนี้อะค่ะ คุณต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูที่ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูกับเขาเลย โดยเฉพาะคนข้างบ้านนะคะ <laughs> โดยเฉพาะคนข้างบ้านที่ว่าเราอยู่ในหมู่บ้านรวมๆหลายหลังอะไรแบบนี้ค่ะ มนุษย์ป้าทั้งหลายหรือมนุษย์ลุงหรือมนุษย์วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะวิวาทเนาะในช่วงไหนช่วงต้นปีนี้แหละ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาช่วงเนี้ย พอหลังจากเมษาไปแล้วดวงตรงนี้ก็จะหลุดพ้นไปนะคะ ก็ ก็ลดกันละกันแบบใจเย็นๆเนาะปีนี้ใจเย็นๆดีกว่าถึงแม้จะเป็นปีเสือแต่ว่าเสือก็อย่ากัดกันแล้วกันแบบ ใช้ความใจเย็นเข้าข่ม นะคะ ต่อไปดวงด้านอุบัติเหตุนะคะด้านอุบัติเหตุมีหรือเปล่ามีนะคะมีค่ะ ดวงของอุบัติเหตุมีให้ระวังช่วงปลายปีจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถหรือการใช้ท้องถนนอะไรพวกนี้ใช้รถใช้ถนนการเดินทางอะไรพวกนี้ค่ะมีแต่แม่หมอก็เตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังอุบัติเหตุของคนในบ้านด้วยนะคะเพราะคนในบ้านจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจแต่ส่วนตัวของคุณน่ะจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าการใช้รถหรือการนั่งรถอะไรต่างๆอยู่ในช่วงปลายปีก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงธันวาช่วงนั้นคุณอาจจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักนะแม่หมอก็แนะนำให้ไปทำบุญซะก่อนนะคะเพื่อจากหนักกลายเป็นเบาทำบุญแบบไหนก็ทำบุญถวายสังฆทานหรือทำบุญในรูปแบบที่ทุกคนชอบทำเวลาไปวัดอะค่ะ นั่นแหละนะคะมันก็ มันก็มีอยู่ช่วงปลายปีไม่ใช่ว่า ดีไปซะหมดนะแต่ถ้าเราป้องกันรู้จักไม่ประมาทเนี่ยโอเคเลยอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก <laughs> ความรักเก็บไว้ท้ายๆ <laughs> ดวงด้านความรักค่ะ ได้ไพ่ใบนี้อีกละ ด้านความรักเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ เขาคนนั้นนะคะมันคล้ายๆกับราศีอะไรนะที่ดูไปเมื่อกี้คือ ความรักเนี่ย ถามหาว่าคนที่ อยากแต่งงานจะได้แต่งไหมไม่มีเกณฑ์แต่งนะใครที่อยากแต่งงานในปีนี้คุณยังไม่ได้แต่งนะคะ แต่ว่าช่วงปลายปีมีโอกาสปลายปีมีโอกาสแต่ถ้าช่วงต้นปีกลางปีเนี่ยไม่ได้ไม่มีโอกาสนะคะเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมความไม่พร้อมมาจากอะไร 1 ทำงานเยอะเกินไป 2 เก็บเงินไม่อยู่ 3 ความห่างเหินนะคะยิ่งห่างเท่าไหร่ก็ คนรักของคุณยิ่งตั้งใจทำงานมากขึ้นเท่านั้นคือไม่สนใจอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์เลิกลานะคะมีเกณฑ์เลิกลา และแบบเหมือน คุณต้องยอมเขาตลอดอ่ะคุณต้องยอมแฟนคุณตลอดอะค่ะถ้าคุณไม่ยอมอ่ะมีเกณฑ์เลิกลาแล้วก็ปีนี้ในเรื่องของความรักของคุณอ่ะจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะชาวราศีมิถุนนะในเรื่องความรักจะไม่โดดเด่นทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยอะค่ะ ถ้าห่างกันได้บ้างก็ห่างกันเนาะอย่าเถียงเพราะปีนี้มันค่อนข้างจะเรื่องความรักมันดาวลงอ่ะมันมีโอกาสที่จะเลิกลามีโอกาสที่จะเหมือน ใครที่อยากแต่งงานก็ถูกเลื่อนไปก่อนใครที่อยากให้พ่อแม่มาขอก็ถูกเลื่อนไปก่อนทุกอย่างจะถูกเลื่อนไปหมดเลยนะคะจะไปลงช่วงปลายปีนะคะช่วงพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นคุณจะรอดแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงจริงๆก็คือมกราถึงตุลาเนี่ยคุณมีเกณฑ์เลิกลากับแฟนนะคะทุกอย่างจะถูกเลื่อนไปหมดเลยนะคะความรักไม่ค่อยสู้ดีนะมีปัญหากันบ่อย ก็จะเย็นๆหน่อยแล้วกันเนาะปีนี้ปีเสือก็อย่าให้เสือกัดเรา <laughs> เนาะ นะคะต่อไปนะคะในเรื่องของการทำบุญ ทำบุญปีนี้ทำอะไรดีปีนี้นะคะให้เข้ากับปีเสือนะคะ ทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารธัญพืชหรือว่าข้าวนะคะจะข้าวสารข้าวสวย อะไรก็ตามหรือบางคนน่ะชอบแบบถวายข้าวแบบ หรือให้ข้าวเป็นกิโลเป็นกระสอบอะไรแบบนี้ค่ะกับสถานที่ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ ข้าว พวก ผลไม้ที่เป็นที่นิยมอะไรพวกนี้ค่ะก็นำไปถวายได้หรือนำไปบริจาคได้นะคะแต่แม่หมอก็จะเน้นให้นำไปบริจาคกับพวกข้าวสาร ข้าวสารมากกว่านะเพราะว่าปีนี้ดูแล้วยังไงอาจจะมีน้ำท่วมเกิดขึ้นพอน้ำท่วมเกิดขึ้นเนี่ยข้าวเป็นสิ่งที่จำเป็น นะคะและ ชาวนาเนี่ยอาจจะเดือดร้อนนะพอน้ำท่วมเนี่ย ก็เน้นพวก ข้าวสารแล้วกันเนาะข้าวสารหรือของที่รับประทานได้นะคะจะได้เหมือนเราเองก็ อยู่เย็นเป็นสุข มีอาหารให้กินตลอดปีมีความสุขกับการรับทานอาหาร คือเราก็จะไม่อดอะค่ะมันก็จะเป็นแบบ สุดท้ายแล้วมันก็จะให้ชีวิตเราแบบคือบุญที่ทำสุดท้ายก็เราก็จะได้คืนกลับมาอีกด้วยนะคะ เหมือนแม่หมอก้อยชอบบริจาค บริจาคเกี่ยวกับอาหาร มีพิธีให้ทานไฟที่ไหนแม่หมอก็ไป พอปีนี้ ขึ้นปี 2565 อ้วนเลย <laughs> อ้วนเลยนะคะจากครั้งเรียวๆค่ะก็เหลือประมาณนี้นะคะ <laughs> เราจะกินต่อไปค่ะเราจะไม่ลดค่ะ <laughs> เพราะเราชอบกินค่ะชอบค่ะ <laughs> เอาละค่ะชอบรับประทานอาหารนะคะเดี๋ยวเข้าใจผิด <laughs> เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนนะคะถ้าไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวคืออยากรู้มากกว่านี้ ก็ นะ inbox เข้ามาทิ้งรายละเอียดไว้แล้วด้านล่างนะคะราคาไม่แพงนะคะแล้วก็30 นาทีนะคุยกันก็แบบนี้เลยแบบที่เห็นในหน้าจอนี่แหละ <laughs> คุยกันอาจจะโทรศัพท์คุยกันทางไลน์นะแต่การพูดกันจาอุปนิสัยแม่หมอก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะคะเหมือนใครที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอนะใครที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอก้อยตอนนี้ค่ะก็จะรู้สึกว่าเหมือนแม่หมอไปนั่งให้ดูแบบส่วนตัวเหมือนคุยกันแบบจริงจังส่วนตัวแต่ก็มีเล่นๆแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อได้นะ จองคิวได้นะคะคิวไม่ยาวค่ะคิวไม่ยาวเพราะว่าจะพยายามรันให้หมดแต่ละวันแต่ละวันนะคะถ้าเกินกำลังก็ไม่รับนะ คิวไม่ยาวค่ะไม่ต้องซีเรียส <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอก้อยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ